สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์และคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนตุลาคมปี 2566 ค่ะ ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อท่านบ้าง มารับฟังกันค่ะ การพยากรณ์นี้ใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศี ท่านใดผูกลัคนาแล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมในการพยากรณ์ร่วมด้วย ก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ตอนนี้ดาวตนุลักษ์ของท่านมีการสถิตอยู่ในภพเรือนปุตตะ แต่ว่ามีการโคจรเดินถอยหลัง เพราะนั้นต้องบอกก่อนว่าในขณะที่ดาวตัวตนมีการโคจรเดินถอยหลัง ท่านต้องใช้ในเรื่องของการเรียนรู้ active ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานของการที่จะทำให้สิ่งต่างๆ เกิดการเรียนรู้ได้ดี แล้วก็เกิดการผลักดันไปในเรื่องราวที่จะทำให้ท่านเกิดในความสำเร็จได้นะคะเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพเรือนนี้คลองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค ถึงแม้จะถอยหลังแต่ยังคงอยู่ในภพเรือนปุตตะ ท่านที่ทำอะไรร่วมกับบริวาร บุตรหลาน ลูกน้อง ท่านจะสามารถทำได้ดีค่ะ แล้วก็การเรียนรู้ต่างๆ ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างดีนั่นเองค่ะ ทีนี้ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 ยังคงกุมร่วมกับราหูค่ะ ราหูกำลังจะย้ายเรือน และราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เพราะนั้นในช่วงระยะนี้นะคะ ถือว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม เพราะนั้นในเรื่องการสื่อสาร การทำสัญญา การติดต่องานอะไรก็ตามแต่นะคะ ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องระวัง โดยเฉพาะใครที่ทำอะไรในเรื่องของบ้านเรือน หลักทรัพย์ อสังหารถยนต์ หมวดงานต่างๆ เหล่านี้ยังคงอยู่ในสิ่งที่จะต้องทำไปด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าเมื่อดาวราหูเขามีการย้ายเรือนค่ะ เขาจะย้ายมาอยู่ในภพเรือนพันธุในวันที่ 17 ก็ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้าวันที่ 17 ไปประมาณ 1 อาทิตย์ แล้วก็หลังไปประมาณ 1 อาทิตย์ หากทำธุรกรรมต่างๆ เหล่านี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ค่ะ แต่ต้องบอกว่าดาวที่มากุมอยู่ในภพเรือนของราหูคือตำแหน่งดาวเสาร์ถึงแม้เขาจะโคจรเดินถอยหลังแต่เดี๋ยว 23 นะคะ23 ตุลาคมเขาจะมีการโคจรปกติ เพราะนั้นในเรื่องของการเงินการทองเกี่ยวข้องกับการสื่อสารถึงจะเริ่มเดินหน้าได้ค่ะ เมื่อเจ้าเรือนเขามาอยู่ในภพพันธุการสื่อสารอะไรหรือว่าการทำงานอะไรเกี่ยวข้องกับหมวดสังหาและอสังหาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูถึงจะเกิดขึ้นได้ดี เพียงแต่ในช่วงเดือนนี้ระมัดระวังในจุดๆนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของดาวที่เขาเล็งกับดาวเสาร์อยู่นะคะ ก็คือตำแหน่งดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์เล็งกับดาวเสาร์คู่นี้เป็นดาวคู่ขัดลาภอาจจะขัดเรื่องอะไรกันบ้าง ดาวศุกร์มาอยู่ในภพเรือนสุภะเพราะนั้นศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องของปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับเจ้านายของท่านผู้บังคับบัญชาของท่านต่างๆเหล่านี้การสื่อสารอาจมีการขัดอกขัดใจขัดแข้งขัดขาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ชอบหน้าไม่ชอบพอเกิดขึ้นได้แต่ก็ยังถือว่าดาวเสาร์จะเข้มแข็งกลับมาในวันที่ 23 ตุลาคมไปแล้วสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินยังคงเกิดได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะทีนี้เมื่อดาวตัวตนเขามาอยู่ในภพเรือนปุตตะและเจ้าบ้านเขามาได้ตำแหน่งมหาจักรในวันที่ 1 2 3 นะคะมาอยู่ในภพเรือนการงานแสดงว่าช่วงระยะนี้มีเกณฑ์หยิบจับงานใหญ่ค่ะช่วงต้นเดือนแต่เขากุมร่วมกับพุธเป็นดาวคู่วิวาทะยังคงต้องระวังในเรื่องของคำพูดนั่นเองค่ะใครที่ทำอะไรแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนทำร่วมกับคู่ครองคนรักคู่คดีความ partner ต่างๆระมัดระวังในจุดนี้กันด้วยในช่วงต้นเดือนและเขาก็กุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ด้วยเพราะนั้น ในช่วงระยะนี้ผู้ใหญ่อาจจะมีเรื่องของการมาไหว้วานบางอย่างให้ท่านทำอะไรรอดูระยะเวลาให้พ้นในช่วง 3 วันแรกของเดือนนะคะสิ่งต่างๆเชื่อว่ายังคงเกิดขึ้นได้ดีค่ะและในวันที่ 3 ตุลาคมดาวอังคารจะยกมาสู่ภพเรือนลาภะในช่วงระยะนั้นดาวค่อนข้างอ่อนกำลังได้ตำแหน่งประค่ะแต่ประจะทำให้เกิดขึ้นได้ดีคือการทำอะไรเป็นทีมอังคารเขาเล็งกับราหูเป็นดาวคู่ธาตุเพราะฉะนั้นก็ยังคงเกิดการส่งเสริมจากเรื่องของบริวารเรื่องของเพื่อนฝูงการออกสู่สังคมของท่านยังคงได้รับการตอบรับอย่างดีในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการงานและอังคารก็เล็งกับตำแหน่งดาวพฤหัสดาวตัวตนของท่านบริวารยังคงเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการงานในเรื่องของโชคลาภค่ะทีนี้พอวันที่ 15 ตุลาคมดาวพุธเขายกมากลุ่มร่วมได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขพุธค่อนข้างโคจรวิปริตนะคะพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็พุธเป็นเจ้าเรือนการงานเพราะนั้นในช่วงระยะนี้การงานจะเกิดการทำอะไรอย่างรวดเร็วเกิดการตกลงในเรื่องของพันธสัญญาในเรื่องของผลประโยชน์อย่างรวดเร็ว ถือว่าเกิดขึ้นได้ดีค่ะการทำงานยังคงส่งเสริมตัวท่านแต่เมื่อดาวเจ้าเรือนปุตตะอ่อนกำลังก็ระวังในเรื่องของบริวารบางคนที่อาจจะด้อยกำลังหรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาหรืออาจจะมีทั้งบริวารที่ดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปพยายามเสริมทักษะในเรื่องของการทำงานหากใครที่ทำร่วมกับลูกน้องใครที่ดูแลลูกน้องอยู่เสริมทักษะในเรื่องของการเรียนรู้ส่งไปเรียนก็ได้นะคะส่งไปเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ต่างๆสิ่งต่างๆจะมาส่งเสริมตัวท่านได้ดีค่ะ ทีนี้อังคารเขาก็ยังคงกุมร่วมพุธเขาเป็นดาวคู่วิวาทะค่ะแล้วก็ดาวพระพุธในวันที่ 15 16 17 เมื่อเขาเล็งกับดาวราหูก็ระวังเรื่องของคำพูดอาจมีคนนินทาพูดจาไม่ดีกับท่านพูดจาทำให้ท่านต้องปวดหัวหรือว่าอาจจะมีการพูดลับหลังในเรื่องไม่ดีลักษณะแบบนี้ก็ต้องระวังค่ะหรืออาจจะใส่ไฟใส่ความกับคู่ค้าหุ้นส่วนของท่านลักษณะแบบนี้ในเรื่องของการงานแต่ก็สิ่งต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าดาวพระพุธยังคงได้ตำแหน่งดีค่ะยังคงได้รับการยอมรับต่างๆได้ดีแต่ต้องบอกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนก็ต้องระวังในเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อดาวราหูเขาย้ายเรือนเขาจะเกิดแรงกระเพื่อมซึ่งอาจจะทำให้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เกิดในความเครียดเกิดขึ้นได้ค่ะและท่านใดที่จะมีการลงทุนเพิ่มเติมในลักษณะของงานนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์ของท่านจะมาเป็นนิจในวันที่ 18 ตุลาคมอยู่ในราศีตุลนะคะกลุ่มร่วมกันอาทิตย์พุธก็เป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมวางแผนต่างๆแต่ว่าเมื่อเขากลุ่มร่วมกันเขาก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งกันบ้างเพราะว่าอาทิตย์กับอังคารก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องคำพูดคำจาเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของคนที่อาจจะทำให้ท่านเสียผลประโยชน์บางอย่างแต่เราก็ค่อนอ่านไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะเมื่อหลังจากวันที่ 18 ดาวเจ้าเรือนสุภะถึงแม้จะเป็นนิจแต่เขามาเล็งกับตำแหน่งดาวพฤหัสค่ะ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ที่เขามาเล็งกันการส่งเสริมลาภผลผลประโยชน์ต่างๆจะเกิดขึ้นได้ดีเพียงแต่ถ้าคาดหวังจากการช่วยเหลือหรือว่าการไปไหว้วานขอในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการประมูลต่างๆการทำงานการเซ็นผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการงานเพิ่มเติมต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะอ่อนกำลังในเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะคอยช่วยเหลือแนะนำให้ทำงานเป็นทีมปรึกษากันพูดคุยกันพูดจากันการงานจะเกิดความเข้มแข็งในเรื่องของคนที่เข้ามาส่งเสริมตัวท่านนั่นเองค่ะต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้ดวงดาวต่างๆเป็นจุดที่จะเป็นการทำอะไรที่ใช้ในระบบการทำเป็นทีมใช้ในเรื่องของความสามัคคีกันค่อนข้างเยอะนะคะดวงดาวในลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่าท่านจะต้องออกไปสู่สังคมหรือว่าท่านจะต้องมีการเจรจาพูดคุยใช้ทักษะในการสื่อสารใช้ทักษะในการพูดสิ่งต่างๆจะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะแต่ในดีมีเสียในเสียมีดีหลายๆคนที่ถามดิฉันมาว่าเอาทำไมอาจารย์ถึงทายในเรื่องของทั้งดีและไม่ดีอย่างนี้ก็ถือว่าโยนเหรียญไปหลายทางทำให้ทำนายยังไงก็ถูกต้องอยู่แล้วต้องบอกว่าเมื่อดิฉันทายว่าดาวเขาเล็งกันได้ตำแหน่งดาวคู่มิตรได้ตำแหน่งดาวคู่ศัตรูจะมีสิ่งที่เข้ามาในช่วงระยะเวลาเดียวกันที่ต้องระวังแล้วก็ที่ส่งเสริมด้วยเพราะนั้นต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีปะปนกันไปสิ่งใดที่ดีก็ส่งเสริมเพิ่มเติมไปท่านก็จะได้รับคุณประโยชน์ด้านดีของดาวดวงนั้นอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวพุธและดาวพุธในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ยังคงอยู่ในภพเรือนการงานในช่วงระยะนี้ คู่ครองคนรักอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องของการงาน อาจจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องบริวารบุตรหลาน หรือว่าบางคนก็อาจจะมีเรื่องของคำพูดคำจาที่อาจจะไม่ลงรอยกันก็ได้นะคะ เพราะว่าพุธเขากุมร่วมอังคารแต่พุธเขาก็มีข้อดีคือเขากุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะนั้นก็มีการวางแผนในเรื่องการงานร่วมกันท่านใดที่ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก ถือว่าจะเกิดผลประโยชน์กันอย่างดี ถือว่าจะเอื้ออำนวยช่วยกันแก้ไขปัญหา ในช่วงระยะนี้มีการแก้ไขปัญหากันอย่างดีค่ะ มีการช่วยเหลือกันอย่างดี และในวันที่ 15 ตุลาคมดาวเจ้าเรือนปัตตนิจะยกมาสู่ภพเรือนลาภะ ปัตตนิมาอยู่ลาภะก็อาจจะมีเกณฑ์ในการที่จะมีเรื่องของความรักลับๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเขากุมร่วมอังคารด้วยอังคารย้ายมารอตั้งแต่ 3 ตุลาแล้วค่ะ อังคารเป็นประหมายถึงคนอื่นของคนอื่น สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ของของเรานะคะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่3ที่จะเข้ามา ต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงกับการหึงหวงที่จะเกิดขึ้น แต่ก็เชื่อว่าดวงดาวต่างๆ เหล่านี้จะทำให้ท่านนั้นกลับมาคุยกันหันหน้ากลับมาคุยกันแล้วร่วมกันแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ช่วงระยะหลังจากวันที่ 15 ตุลาคมไปแล้วระวังเรื่องของผู้ใหญ่บางคนเจ็บป่วยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ฝ่ายชาย หรืออาจจะได้รับได้ยินได้ฟังข่าวสาร เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่บางคน หรืออาจจะเป็นการเสียชีวิตการต้องเข้าโรงพยาบาล ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนสำหรับคนโสดค่ะต้องบอกว่าดาวศุกร์ซึ่งทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักมาอยู่ในภพสุภะถือว่าดีค่ะมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักมีเกณฑ์ได้พบเจอเรื่องของสิ่งที่จะทำให้ท่านมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของหัวใจหัวใจฟูค่ะแต่ทีนี้พอเขาเล็งกับดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนสัชชะระวังเรื่องการสื่อสารใครที่อยากมีคู่นะคะหรือว่าต้องการที่จะมีแฟนแล้วนะคะระวังเรื่องของคำพูดคำจาต่างๆค่ะเพราะว่าพอดาวคู่นี้เขาเล็งกันเขาเป็นดาวคู่ขัดลาภผลขัดผลประโยชน์กันอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินกับเรื่องความรักได้นะคะก็ระมัดระวังกันค่ะหากจะดูในเรื่องความรักก็ดูคนที่เข้ามาส่งเสริมเข้ามาเพิ่มเติมอะไรดีๆหรือว่าแนะนำเส้นทางแนะนำเรื่องราวดีๆให้แก่กันค่ะและต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะเพียงแต่ 1-3 ดาวคู่วิวาทะเข้ากลุ่มร่วมกันในเรื่องการงานระวังปากเสียงในเรื่องการงานแล้วก็พอวันที่ 15 ดาวพระพุธเขายกมาเล็งกับตำแหน่งดาวราหู 15 16 17 ก่อนที่ราหูจะย้ายหรืออาจจะทั้งเดือนที่ส่งผลกระทบเลยนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสิ่งต่างๆที่เป็นผลประโยชน์ใครที่อายุน้อยกว่าท่านบริวารต่างๆอาจจะมีเรื่องของ การไม่ลงรอยกันอาจจะมีเรื่องของการปะทะคำพูดเกิดขึ้นต่อกันค่ะ แต่เชื่อได้ว่าดวงดาวของท่านเข้มแข็ง ถึงแม้จะมีการโคจรเดินถอยหลัง อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ active ตัวเองให้มากขึ้นจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ ไปได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ เป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตนะคะ รวมถึงดาวพระเกตก็เล็งลัคนา ดาวพระเกตมากระตุ้นในเรื่องคู่ครองคนรัก ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีเรื่องของการอยากมีคู่เป็นพิเศษสำหรับท่านด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมกันด้วยค่ะ สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแอดรายละเอียด QR Code ด้านล่าง และท่านใดที่สนใจร่วมบริจาคโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมว สามารถร่วมบริจาคได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์เพื่อเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวธนูค่ะ สวัสดีค่ะ